รายการพุธเช้าข่าวสพฐประจำสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับดร.อัมพร พินะสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในช่วงเลขาธิการกพฐพบเพื่อนครูแล้วต่อเนื่องด้วยช่วงแจ้งข้อราชการจากสพฐที่มีวิทยากรมาให้ความรู้และอัปเดตเรื่องราวความเคลื่อนไหวทางการศึกษาในประเด็นสำคัญต่างๆมากมายอาทิโครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ของโรงเรียนบางลี่วิทยาจังหวัดสุพรรณบุรีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุพรรณบุรีปรับบ้านเป็นห้องเรียนเปลี่ยนพ่อแม่เป็นครูของโรงเรียนบ้านชำสองจังหวัดอุตรดิตถ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต1เตรียมความพร้อมสถานศึกษาให้มีความปลอดภัยรับการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต2นวัตกรรมแบบฝึกหัดด้านภาษาและการคิดคำนวณของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101เขต3ท่านสามารถร่วมติดตามรับชมรายการพุธเช้าข่าวสพฐประจำวันพุธที่ 8 กันยายน 2564 ได้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ